เอยเอาแล้วไปแล้ว
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีสั้นๆ MC2 ครับ
ครับผม
ช่วง
ครับผม
อะไรวะ
เกิดเมตตา
Buck Vantage แนะนำ
ครับ ว้าย
แนะนำ Buck Vantage
ยังไงสิ
แนะนำไปแล้วดูคลิปเก่า
น่ะ
MC2 ทำมาแล้ว
อืม
Vantage
แวงเทค
เป็น Vantage
ไม่ใช่เป็นแวนเทจี้
แวงคิจี้ Vantage นั่นแหละ
เอ อ
เอาดีไซน์เข้ามาผมรู้สึกว่าผมชอบดีไซน์มาก ผมก็เลย
อืม
สำเนาถูกต้อง mirror เขาเรียกเดี๋ยวนี้มันมีคำเยอะนะ
อืม เออเออเออ
สำเนาถูกต้อง mirror งานเกรด
อืม
A อะไรสักอย่าง นี่ไม่ใช่เกรด
อืม
A นี่มียี่ห้อ MC2 นะครับแค่ชอบดีไซน์ของตัวนี้
อืม อืม
เพราะ Buck ตัวนี้ขายดีมาก
อืม ครับผม
นะครับ หลายคนมีมันเป็นสำหรับคนเล่นมีดแรกๆดีไซน์มันโอเคมาก
คือ
อยู่มาเป็น 10-20 ปีแล้ว
อืม
เราก็เลยเอามาลองทำเป็นมีดใบตายดูบ้าง
ครับผม
เท่านั้นเองนะครับก็เปลี่ยนวัสดุ
ครับผม
420J2 กำลังจะบอกว่า
ครับ
ดูคลิปเก่าดูย้อนคลิปโอ้โหมุกเดิมเลยพี่ กูสั่งทำมีดตามที่คุณต้องการได้นะครับ
นั่นไง
นั่นไง พวกนี้ผมก็ลองลอกมาดู แล้วก็ทำแล้วก็ให้ช่างเราทำประดิษฐ์ประดอยขึ้นมา
ครับผม
บ้างคุณเอกจีเพนอะไรทั่วไปนะครับ
ครับผม
เป็นซองไข่เด็ก
ครับผมเป็นใบตาย
มีดใบตาย เท่านั้นเอง
ครับผม
นะครับ เหมือนคลิปก่อนๆแล้วอาทิตย์หน้า ถ้าเจออะไรคล้ายๆอย่างนี้ ก็จะพูดประมาณนี้แหละครับ เพราะกูทำมาเยอะจริงไง
เออ
มันตั้งหลายรุ่นหลาย
เออ
ลองมาจับดูแล้วกันนะครับ
อ่ะเหล็กเหล็กเหล็กอะไรเหล็กอะไร
420J2
ครับผม
นะครับก็ทั่วไป
อ่าดู top view ดู top view ไว้ดูหน้าตาเลยอ่ะ
top view
นั่นไง อ่าราคา
ราคา 2,990 นะครับใช้ยันพ่อบวชใหม่เลย
ครับผม ครับผม
มีดใบตายเนี่ย
ครับผม
ใช้ไปเถอะรักไปเถอะชุบแข็งมันหนาอย่างนี้
เออ อืม
นะครับ เอาไปแล้วก็ทำไปเถอะ
ครับผม
ครับเล่มเดียวจบแล้วกัน เอาเป็นว่าดีไซน์เข้าหน้าเข้าตารูปร่างหล่อ
ครับผม
นะครับ MC2 ก็ทำได้ Vantage ล็อตแรกผลิตมา 5 เล่ม 01/2015 นี่เล่มที่ 1 นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
นั่น ควายกว่ากันเยอะ